นี่เอามาหยำนี่จักอัน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงกามาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็มี เอฟ ซี ได้หลายท่านครับผมบอกว่าให้พอเที่ยงมาติดตามความฝันคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกแน่เพิ่นว่ามันแม่นตัวนั้นบ่ จะได้ลงทุนเพิ่นว่าจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เริ่มออกมาแล้วครับจะได้หาเก็บสลากกินแบ่งไว้ ฉะนั้นแล้วมื้อนี้พอเที่ยงก็ได้เดินทางมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะกะคือเก่าครับผมกะมาแทนแอดมินไอคือเก่าครับผมเนาะ
เบิดพัน
กะอีกอย่างมื้อนี้ก็คือพอเที่ยงจะได้มอบเงินที่ส่วนที่ เอฟ ซี เพิ่นฝากมาทั้งฝ่ายพอเที่ยงเนาะครับมาให้คุณยายสองเจ็ดศูนย์เป็นครั้งสุดท้ายคิดว่าน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายล่ะครับเพราะว่าเมื่อเสียงโทรศัพท์แล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับว่าคุณยายสองเจ็ดศูนย์ฝันดีบ่ฝันดีเป็นเลขตัวใหม่หรือว่าฝันดีได้สิ่งได้ของได้ย่ำตัวเก่าเราก็ต้องไปฟังจากปากคุณยายสองเจ็ดศูนย์พร้อมๆกันเนาะครับเนาะ กราบสวัสดีครับคุณยายกราบสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้ก็นำเงินมามอบให้คุณยายอีกครั้งหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เป็นเงินถือว่าจำนวนหลายเติบอยู่ครับท่านผู้ชม ก็เป็นเกือบเกือบเกือบซ้ำงวดแรกครับผมเกือบซ้ำงวดแรก แต่ว่าพอเที่ยงก็บอกขอเอื้อนเอ่ยว่าเป็นเงินจำนวนหลายปานใด ก็พอเที่ยงก็ขอกราบขอโทษขออภัยทุกท่านนะครับผมที่ให้ชื่อให้เสียงมาเพราะว่าช่วงนี้ทาง YouTube เพิ่นจะบ่ให้เว้าครับ เรื่องยังเป็นหมายเลขบัญชีอย่างสี่ก็บอกบ่ได้ครับหรือว่ารายนามของผู้บริจาคมาอย่างสี่ก็บอกบ่ได้ครับผมพอเที่ยงกาขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่ซอยเหลือคุณยายสองเจ็ดศูนย์มา ให้เลี้ยงพระขึ้นปีใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลี้ยงพระปีใหม่
อืมก็จะได้อีกละ
ครับผม ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกท่านท่านใดที่
ได้ให้อีกนะครับ
ฝากมาให้คุณยาย บ่ว่าจะเป็นจำนวนหลายจำนวนน้อยก็ให้ขึ้นไปเป็นแสนเท่าเด้อล้านเท่าเด้อครับท่านผู้ชมให้มีโชคมีลาภกันสุขทุกคน
อืมก็ แม่น ให้ได้หลาย โอ้ยขนหัวขน
นี่พอเที่ยงก็จะ
โอ้ขน
คิง
มอบเงินให้คุณยายเนาะครับเนาะ
คิงบ่าวแอมกับลูกเลยโอ
จะได้มอบเงินให้คุณยายกดมาใหม่ๆครับผม
้ เดี๋ยวเด้อครับเด้อให้ให้บ่าวแอมขยายแหน่จักหน่อยพอเที่ยง
นี่ครับ
สา
เออป้าตู่
ธุเด้อ ค่ะส่งให้ได้หลายกว่าเก่าเด้
หันมาทางพี่นะคุณยาย
อันนี้เป็นก้อนที่สองเนาะคุณยายเนาะ
อ
โอ้พูดนะพูดนะ
ค่ะค่ะค่ะ
เป็นก้อนที่สองแม่นบอกคุณยาย
แม่นค่ะแม่น
นี่จะ
ว่าพอเที่ยงนำมาให้นี่
แบ่งหาลอยเต
แม่น
เป็นเป็นเป็นงวดที่สองก็จะเป็นงวด
็มอันเนี้ย
ว่านี้แห้งสิได้หลายบัดนี้
สุดท้าย
ครับ
ครับ
อ่าสา
ครับครับครับ
ก็ยังอีกงวดหนึงก็คืองวดวันที่สามสิบ
สาธุสาธุสาธุ
เอ็ดหรือว่าวันที่หนึ่งมกราคมละครับเนาะ
ว่างว่างไว้พี่ก็ได้คุณแม่ว่างไว้นี่ละข้างหน้านี่
นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ว่างไว้นี่ละครับผม
เอา
ครับโอ้
เอาให้คุณยายอวยพรให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นได้ซอย มาทำบุญได้มาทำบุญกับคุณยายบอกง่ายๆซะใน
หลาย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 ครับ
เออเออ
ในมาร่วมทำบุญขึ้นบ้านใหม่ขึ้นบ่แม่นขึ้นบ้านใหม่ทำบุญปีใหม่
หลายแห้ง
อืม
กับคุณยายเลี้ยงพระเนาะเอาเออวยพรให้เพิ่นเนี่ย
อืมสา ธุเด้อให้ลูกหลานได้หลายๆเด้อให้ได้หลายกุเก่าปีใหม่ให้เจริญให้ร่ำรวยกว่าเก่าให้ได้หลายกว่าเก่า ให้มีความสุข ให้ม่วนให้ซื่นผู้ใดถือนำยายนี่
ผู้ใด
สาธุเด้อ
ผู้ใดถือหน่อยก็ให้ได้หลายแม่นบอกคุณยาย
ให้ให้ได้หลายให้ได้หลาย
งวดนี้ละ
ผู้ใด
อืม
ผู้โอ้ผู้ใดซอยมาหน่อยก็ให้ให้ได้หลาย
ให้ได้หลาย
ผู้ใดซอยมาหลายก็ให้ได้ได้หลายขึ้นไปเนาะคุณยายเนาะเป็นแสนแสนเท่าดันล้านเท่าเนาะ
แม่น อืมให้ได้เด้อลูกหลานเอ้ย อืมหลานเฒ่าเอ้ย
ที่เพิ่นซอยรวมมา
อืมสา
ซอยคุณยายเลี้ยงพระ
ธุเด้อลูกหลานเอ้ยอืมแม่ก็สิได้เลี้ยงพระ
อ๋อครับบัดนี้
อ่ะคุณแม่เก็บเอาเงินบาทนี่ครับ
อีหลีล่ะบ่ตัวดอก
ต่อไปก็สิได้
โอ้ นะครับ
ได้ได้หลาย
ได้มาถามคุณยายได้บัดนี้
อ่า
โทรเล็งๆพอเที่ยงอยู่เรื่อยครับคุณยายก็ได้ว่าฝันดีแห้งว่าซั่นโอ้ยอียากบอก
อืม ฝันด อืม
สู่พี่สู่น้องฟัง
อยากบอก อยากให้ได้หลายๆอืม
อยากเว้าสู่ฟัง
อืม
แต่ก่อนนี่ที่พอเที่ยงมาเฮ็ดคลิปนะคุณยายนี่พอเที่ยงจะบอกให้ฟังเนาะ
อืม
คันคุณยายบ่ฝันนี่ฝันมื้อนึงแล้วเที่ยกะคุณได้ครับบัดนี้ก่อนหวยจะออกผลจังฝันอีกครั้งนึงแต่ว่างวดนี่เป็นพิเศษจังได๋บุฝันแทบทุกมื้อฝันดีทุกมื้อว่าซั่นโทรไปหาพอเที่ยงว่าฝันดีได้พอเที่ยงว่าซั่น
น้อย ไปเอานะ เอาแน่ลุงอ่ะ
ฝันดีคักว่าซั่น มามาเอาเด้อมาเอาเด้อไปบอกพี่บอกน้องว่าสั่นพอเที่ยงก็เลยต้องเดินทางมาอีกอย่าง
อืม
เอฟ ซี ก็คอมเมนต์ไปหลายครับว่าให้ไปติดตามความฝันคุณยายในเด้อสลากกินแบ่งออกมาแล้วจะได้ลงทุนถือเพิ่นว่า
อืม
จะได้หาสลากกินแบ่งเก็บไว้เนาะเอาครับผมบอกให้ฟังแหน่คุณยาย ว่าฝันดีแนวใด
โอ้ยฝันดี
ได้เลขตัวใหม่บ่หรือได้สิ่งได้ของ
บอบอบอได้ตัวใหม่เลยลูก <coughs> ตัวเก่าละ
ตัวเก่า
ตัวเก่า แต่ว่ายายว่ามันถือ ฝันว่าเขาเอาของมาให้
โอ
อืม้ บาทก็ไปเฮ็ดรีสอร์ท
โอ้ยายนี่เป็นรีสอร์ท
ไปเฮ็ดรีสอร์ทให้คน
อ้าถูก
อืม บักหลายเป็นแถวเลยอืม
ถูกรีสอร์ทเลยครับ อืม
เฮ็ดหลายอีหลีนี่อืม โอ้ยนี่คันฝันจังสิ
มั่นใจแม่นบอกคุณยาย
ยะมั่นใจ บ้านนี้เอื้อยผู้อยู่
อยู่อุบล
อุบลก็ฝันว่า
ยายของ
ฝันดีอีหลีเด้อเพิ่นคันเพิ่นฝันน่ะแม่น
โอ้ครับคุณแม่
เพิ่นเสื่องเพิ่นเสี่ยงเพิ่นซื้อพันหาคูณพันหา
โอ้เอาจะได้ทำบ่ว่าดอกคุณยายเฮาต้องเฮาต้องเอาเงินล้าน
เพิ่นซื้อ เพิ่นซื้อ
ครับครับครับ
เพิ่นซื้อเอาไปเสี่ยง
เฮาต้องเอาเงินล้านเฮาต้องเอาเงิน
โอ้
ยายเอ้ยโทรมาแต่เด็กเพิ่นยายข้อยฝันเลขเจ้า
ล้าน
มันถือ
อืมครับครับครับ
เราว่า
เพิ่น
ฝันว่าได้เก็บเห็ดละโงกแดง้
โอ แดงจึงคืง
เขาเอาใส่ตาเขาไปเก็บเขาเอาใส่ตาไว้ก็ลักเอาของเขาน่ะ
โอ้
ลักเฮ็ดเข้ามา
ขากเนาะ
ลักเห็ดนำ
โอ
<laughs> ครับ
บาดใส่ตร้งสิน
ย
มันหลายหลายกวดหอบเอา
โอ้แต่นะ
ไข่มันก็เป็น
ครับครับ
หอบใส่ตรงสินแล้ววะ ข่อยคันข่อยเสี่ยงข่อยฝันจังซี่มันบ่พลาดยายเลขเจ้าแล้ววะ
อื
อืมเอาว่าเรามั่นใจ
ม ครับ
อืม ออกอีหลีแล้ววะ
ออกอีหลี
อืมแล้ววะ
ครับ
ทั้งสามโตนน่ะ
ยาย เดี๋ยวพอเที่ยงจะบอกให้ฟังจักหน่อยนะครับยายของนี่เพิ่นจะอยู่ทางอุบลพุ่นครับเพิ่นจะมาได้ก็คือเสาร์อาทิตย์จะมาหาคุณยาย
เสาร์อาทิตย์
พอเที่ยงเดินทางมามื้อนี้มันบ่ได้ตรงกับเสาร์อาทิตย์ก็เลยบ่เห็นยายของเนาะแต่ว่า ถ้าวันเสาร์อาทิตย์พอเที่ยงก็รับปากว่าจะมาถามคุณยายของให้อีกคือกันครับผมเนาะจะเดินทางมาหาคุณยายของอีก
ถามเลยอืมแล้วฝันดี
แต่ว่าขันยายของฝันนี่ก็แน่นอนนี่เนาะคุณยายเนาะ
โอ้ย แน่นอนแน่นอนบ่ฝัน
บ่แม่นเก้าสิบเก้าได้ร้อยเลยได้เนาะบัดนี้เนาะ
ร้อยเลย
ร้อยเลยได้
คันคันแล้วเสียงจังซี่ โอ้ยข่อยบ่ซื้อตัวอื่นแล้วว่ะข่อยซื้อแต่ตัวนี้เจ้าอย่าไปพากันไปซื้อยายเด้อซื้อตัวนี้เลยแล้วว่ะ
อืมครับครับครับ
นักเอาผู้ใดขายซื้อเลยแล้วว่ะ
บ่ต้องไปย้ายตัวอื่นละตัวนี้เลยละ
อืมตัวนี้เลยล่ะแล้วว่ะ
ครับครับครับ
ลอตเตอรี่เห็นอยู่ไสเอามาให้เบิดแม่นบ่
เอามาเอามาแล้วว่ะเราสั่งบักหลายตัว
อืม
ครับคุณแม่
โอ้ ยายของนี่สั่งเอาเบิดแล้วเนาะจังหวัดอุบลนี่เนาะ
สั่งเขาเอามาให้ เราฝันดี เราฝันดีแฮะ
มีเท่าใดกวดเอาเบิดละยายของ
ครับ
เบิดเอาเบิด
ยายของก็โทรสั่งลอตเตอรี่ยายบัวก็โทรสั่งลอตเตอรี่
อืม
เจ๊หมวยกาแฟโบราณก็โทรสั่งลอตเตอรี่ตัวเดียวกันนี่แหละครับท่านผู้ชม
อืม <clears throat> ตัวเดียวตัวเดียวกัน
เลขชุดเดียวกันนี่เลยเป๊ะเลยพลยี่สิบสามสิบใบ
ครับ
แต่ว่าคนขายเขาสิได้มาให้หลายปานใดเฮายังบ่จักแต่ว่าโทรสั่งเอาหลาย
บ่ฮู้ ลางเทื่อเขาเขาเขาฮู้เลขเราเขาก็ยักไว้คือกันเด้
เขากักไว้ก็มีเนาะคุณยายเนาะ
ฮู้เด้
อืม
เขาก็กักไว้คือกันเด้
ครับ
เลขมาแต่ไสน้อเขาก็เอาเอานำแหล้ว
แม่นครับคุณยายแม่น
ผู้ใดคุณยายที่ว่าเอาของมาให้นั่นเป็นผู้ใด
หึ
คุณยายรู้จักบ่
ที่เอาอันของมาให้บ่
ครับ
มีแต่พ่อล่ะเราเอามา
โอ้คุณตา
บ่แม่นผู้อื่นคันพ่อมาน่ะมันถูกนำวะ
อืม มั่นใจเลยเนาะคุณยายเนาะ
เรามาย้ำ ย้ำอืม
มาย่ำ
อืม
มาย่ำ
ย้ำ
มั่นใจแน่นอน
อืม
อย่าอย่าให้เห็นแต่แม่แต่แม่มา
มาย้ำ อืมย้ำ คันแม่มายายสิถอนเลยเด้
เป็นแนวแนวไหนครับ
เราบ่เคยเล่นเลข
โอ้
เราเข้าแต่วัด
อืมครับครับ
เราบ่บอกเลย
ครับ
กันมาปุ๊บนี่แสดงว่าเป็นเรื่องบ่ดี
อืม โอ้ยเป็นเรื่องบ่ได้ดอกบ่ได้ดอกอืม
บ่คือพอ
กันกันตาคุณตามานี่คือ
โอ้ย
โอ้ย
เป๊ะเลย
ได้
แน่นอน
แม่นบอกพ่อเทือง
แน่นอน
แมน
โอ้
ได้
ครับครับครับ
คันคุณตามา
งวดสองเจ็ดศูนย์เราก็มาเอาเขาใส่กระเซอร์มาให้เลยใส่เกียนมาให้เป็นกระเซอร์หนึ่ง
เขาสาม
เข้าทั้งสามตัวเลยอืม
สามตัวเลย
สองเจ็ดศูนย์แล้วจะจะได้ใส่คุณยายสองเจ็ดศูนย์บ่
โอ้ยสายานี่มาจากนี่ที่สันนี่
เออมาจาก
แมน
โอ้ยบ่าวแอมกับกำลังหูนะครับเด้อบ่าวแอมกับบ่ได้มาติดตามเนาะพอเทืองเนาะ
นี่ติ
แมน
ช่วงนั้น
ได้
แต่ว่างวดนี้ใส่รถมาใส่รถเก่ามาบ่มี
นี่บ่าวแอมกำลังมาติดตามนี่ครับ
บ่มีทะเบียน
ทะเบียน ตัวเลขก็แสดงว่าเป็นตัวเลขของคุณยาย
ใส่เขามา
โอ้เป็นตัวเลขตัวเก่า
ตัวเก่า
ครับ
บ่เคลื่อน
อืมแน่นอนเนาะคุณยายเนาะ
ตัวเก่าตัวเก่า
โอ
ครับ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 
้
เพิ่นมาย้ำ
เป็นมาย่ำ
มันหยังหรอกอืมมามาย้ำอันหลานชายผู้ที่ตายเป็นบ่าวไฟช็อตน่ะมันก็มา
ก็แม่นอยู่ครับท่านผู้ชมยัง
<coughs> มันว่าซื้อหลายปานไหนล่ะวังสามหาคือกันมันก็มาคือกัน
โอ
อืม้ ซื้อหลายๆแน่
เพิ่นว่า
มันว่า
ซื้อหลายๆแน่เพิ่นว่า
นี่มันก็มาคือกัน
โอ
มันมาคือกั้น
ครับครับโอ้
อืมซื้อหลายปานไหนล่ะแม่เพิ่นว่ามันสิออกอีกเด้เลขเจ้ามันว่าจั่งซี้อืม
เป็นเลขตัวเก่า
บ่วังสามหาน่ะมันก็มา
มา
โอ้
แม่ซื้อหลายปานใดมันว่าอืมมัน
ครับ
มันเอิ้นน้านี่มันเอิ้นแต่แม่นั่นล่ะเพราะว่าฉันเลี้ยงมัน
ครับ อืม
แม่เพิ่นอยู่อุทุมพรมันบ่ไปนำ
ครับ
อืมมันอยู่นี่
งวดนี้ก็มาอีก
มาอีก
ซื้อหลายๆเด้อเพิ่นว่าบ่
อืมซื้อหลายนะแม่มันสิออกเด้
เออ
สิออกมันสิถูกสามตัวเด้
ครับท่านผู้ชม
มันว่า
ไผมากันแน่นนักเข้าไปเรื่อยเนาะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านใส่ดุลพินิจพิจารณาเองครับผม ไม่ใช่เจ้าเอื่นลืม
ถามถามตัวเลขคุณยายให้บ่าวแอม
เออแมน
บ่าวบ่าวแอมพ่อได้ได้อยู่
แมนอยู่ว่าสิถามตัวเลขคุณยายนั่นล่ะว่าถามตัวเลขคุณยายที่คุณยายให้ไปงวดนี้ มันมีจักชุดเกาะ
มันมีศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งแค่นั้นล่ะ
สองชุดคือเก่า
คือเก่า
อื
บ่เปลี่ยน
ม
อ๋อครับ
อืมบ่เปลี่ยน
เลขสามตัวนี่เป็นหนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
อืมแค่นั้นล่ะ
ก็ไปสลับกันอีกแต่แต่ยายๆหลายเนาะมันเปลืองเงิน
สลับ นั่นละ มันเปลืองเงิน
ครับโอ้
มันเข้าและละ
ครับโอ้ยนั่นท่านผู้ชม
เก้าหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันล่ะ
ครับแมน
มันเปลี่ยนแต่หลักร้อยเท่านั้น
แมนเปลี่ยนแต่หลักร้อย
โอ้ย
อืม
เปลี่ยนแต่หลักร้อยศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็มั่นใจครับท่านผู้ชมเพราะเที่ยงก็มั่นใจคือกันครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยายบัวหรือว่าคนอื่นที่เอาเลขอันคุณยายสองเจ็ดศูนย์ไปเสี่ยงรู้สึกว่าจะฝันไปเป็นแนวทางเดียวกันเบิดครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเจ๊หมวยจังซี่คือกันพอได้เบิ่งคลิปพอเที่ยงแล้วเพิ่นเอาตัวเลขนั่นไปสั่งสั่งลอตเตอรี่ครับผมยามคืนฝันว่ามีคนเอาเงินมาถ่ามอบให้ใส่สองกระเป๋าจนเต็มอันยัดกระเป๋าใหญ่ๆน่ะแหม่โอ
เปลี่ยนแต่หลักร้อย อืม มันมันมัน มันใจ
อืม้
ยคักครับท่านผู้ชมเนาะ
ยายคองแล้วก็หิวจนหนักคือกัน
โอ้หิวคือกัน
อุ้ยคักครับผมเนาะ
ไปเฮ็ดรีสอร์ทแล้ววะ
แน่นอนแน่นอนครับผมจังไดก็แน่นอนเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะคุณยายเนาะก็ให้แค่เป็นแนวทางเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แนวทางครับผมแนวทางประจำงวดของวันที่สามสิบธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผมแนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาล
เพิ่นจะให้ส่งท้ายอยู่ดอก
เนาะครับเนาะ เนาะคุณยายเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าเคยได้น้ำเพิ่นอยู่เนาะสามตัวตรงๆเนาะคุณยายเนาะ
เคยได้ เคยได้เคยได้ เคยได้
อืมเอาสุดท้ายนี่พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่ก็ให้ทุกท่าน
อืมให้รวยรวยทุกคน
ร่ำรวยถูกหวยกันสุขสุขคนได้จับเงินแสนเงินล้านเฮงๆรวยมันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณขอบคุณคุณยายครับผม
ค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆมาย้ำบอกง่ายๆครับมาย้ำ
ค่ะ ค่ะ
ให้ท่านผู้ชมมั่นใจครับผมว่าเลขตัวนี้คุณยายมั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์และคนที่อยู่รอบข้างคุณยายก็มั่นใจเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะเป็นยายบัวยายของหรือว่าแม่ยายหมวยขนาดบ่เคยมาแล้วแม่ยายหมวยเพิ่นยังมั่นใจ
อืม
ครับผมเนาะไปละครับ